เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาบอกกติกาในช่วงนี้นะครับที่ดารามหาชนของเราจะต้องทําการแข่งขันเกมเพื่อหาเงินรางวัลให้กับทางบ้านที่เราได้ชมเขาแข่งขันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเกมวิบากที่จะต้องใช้ปากของผู้เข้าแข่งขันนั้นคาบเอาเหรียญทองออกมาจาก3ามสามทางสามอาหารที่เราวางไว้มีอะไรบ้างครับการจีบเป็น จานแรกเป็นช็อกโกแลตช็อกกโแลตครับอะไรนี่บอกดำนี่บอกซีอิ๊วดำช็อกโกแลตใช่ไม่แด้ผิดอันนี้ละมันเครื่องจานที่สองเป็นแป้งจานที่สองเป็นแป้งจานที่สามเป็นเขาเรียกอะไรอะท็อปปิ้งเหมือนท็อปปิ้งไอศครีมอะท็อปปิ้งไอศครีมนะครับถ้าทำได้นะครับสี่คู่นะครับพัททิดาจะคู่ไปด้วยนะแข่งพร้อมกันนะคู่ละหนึ่งพันแต่ถ้าครบสี่คู่จะได้เป็นห้าพันบาทโอ้โหมาเลยครับคราวนี้มาดูว่าแต่ละคู่จะต้อง เลือกเหรียญออกมาให้ได้กี่เหรียญโอ้มีม <า S 1> หลายเหรียญขอให้ได้น้อยๆนะจากแผ่นป้ายที่มี6แผ่นป้ายดังนี้ครับ6แผ่นป้ายนะครับมีสมาร์ทนะครับรถดีลอตเตอรี ito, arin, ่เซริทัลกิฟฟารีนบีควิกแลนพานาสูนิกอีวอต้าครับเอาวละอละ,อะไรดีอะไรด้วยนะครับแล้วนั้นะนะจนนนะมาป้ายครับสมาร์ทสมาร์ทสมาร์ทได้เลยพันบะพันนุ๊กมา สองเหรียญแปลว่าแต่ละสถานีต้องข้าวออกมาคนละเหรียญเป็นสองเหรียญนะครับสถานีที่สองก็สองเหรียญสถานีที่สามสามเหรียญสองเหรียญเหมือนกันคภายในเวลาหนึ่งนาทีครึ่งครับถ้้าทไดคู่แรกขอดูก่อนคู่แรกใครเอ่ยสนุกนะนึกไม่ได้เลยน้องตีตอบน้องตีเพราะถามว่าสนมหน่อยใช้ลิ้นเก่งเปล่า ที่บ้านสายเลยมียบนเลยรวมหมดแล้วครับนี่กับตอพรับแล้วครับคุณสนามสนามดีในนาทีครึ่งนะนาทีครึ่งนะเร็วที่สุดเลยนะคนละหนึ่งเลยี้ยตัวระวังเริ่มไป สงสารเดี <anto> <isto> ๋ยวก่อนสงสารนะแต่กล้องช่วยจับหน้าสงสารแต่อร่อยอะผมเช็ดเไม่เหลือสะท้อนความเป็นตีต่อใช่ๆๆ่ใช่หรือคะเอาละแม่เมื่อกี้ดูแล้วลิ้นตีดีมยกนี่อย่าบอกนะว่าให้เราเอาลิ้นลงไปในอันนี้ แล้วเปลี่ยนจานแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนจานแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับพี่ป้องเหน่งเปลี่ยนเลยไปเอาจานใหม่มาลงไม่ใช่แล้วเขาถามมาลงเออยังเค้ื่องเชื่ออันนั้นอันนั้นมันเครื่องยังไม่ได้ถ่ายนี่ถ่ายแล้วใช่เฮ้ยไม่เห็นเลยอ่ะคนที่สองเป็นใครคะเขาประกาศตัวออกมาคู่ที่อง ถ้าถามว่าของจริงหรือเปล่าครับอันนี้ของพี่ใช่ไหมใช่พิสูจน์จริงนะครับแม่เล่นพี่นี่สุดยอดเลยแล้วเข่าเลี้ยงเข้าไปยังอ๋อสุดยอดเฮ้ยพี่ลองโอ้ยใช่เปล่าจุ๊บจิ๊บไม่เบาคอนยอนดีไทย ียมจะมองอจา <laughs> เตรียมต,ตัวเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวระวางังเริ่มไปเลยครับเร็ว เาะสมกันจริงๆนะครับโอเคโดนยันคู่กันเไหมไอ้แก้งผมเอากาวมาติดข้างในเนี่ยไม่ติดไม่ได้ติดมันเป็นแบบมันเหนียวมากมันไม่ออกไม่ดูน่าไหร่ก็ไม่ออกไอ้ดูนไม่เอาไรต้นมีเข้าไปแล้วต้นมีโชคเข้ามาด้วยแล้วจังหวะต้นกินต้อนโทรสัพท์ก็แต่เร็วครับทำเวลาได้ดีมากยังไม่ถึงนาทีเลยครับทำเวลาดีมากครับเออเอาเปลี่ยนจาน ไปเราเปลี่ยนจานให้แล้วครับให้มันมีเหรียญให้มันมีเหรียญมาให้มาไม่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 มีมีมีมอันนี้ของจุ๊บจิ้มไอ้ไรไอ้ไรไอ้ไรเนี่ยโจานใหม่จานใหม่เราจะดูว่าเขาแท้หรือเปล่าดูแล้วโอ้โหแล้วเหรียญทำไมจะมานปูทำไมเนี่ยแย่ไปเลยอะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทีมเราไวกว่าแน่นอนไปอะ มาได้แลวเนี่ยแม่มาจากไหนเี่ยเอามาจากไหนแได้โอ้โหโโหอ้โหไม่ได้พอแล้วพอแล้วเตมตัวอจายเอ้าเรมเรโอ้โหเร็วกว่านี่ มากนะครับนัดใช้วิธีการเป่าทุกอันให้ให้มันกระเด็นออกไปเลยนะครับได้สุดยอดครับเชียก็เชียเขลใคน้าดูน่าดีนเดนาดูน่าน่าน่าดนาดูน่าดน่าดู่ดูนาน่าคูน่ดีน่าดูนาน่าดน่าดูน่าด่าดู่าดูน่ายนน่าดน่น่น่ด่า่าดดเลยา่าด่าดู่าดูดท้าย